น่าสงสารคุณยายคนนี้มากๆอายุ 90 ปีอยู่กับหลานสาว
ค่ะ
หลานสาวก็มีสามีมีลูกนะครับคุณยายแกก็ช่วยเลี้ยงนะครับจริงๆเลี้ยงมาตั้งแต่หลานสาวตอนเล็กๆด้วยซ้ำ
ค่ะ
จนหลานสาวมีลูกก็กลายเป็นเหลนก็ช่วยเลี้ยงอีกนะฮะวันดีคืนดีไล่คุณยายออกจากบ้านครับ
อ้าว
หลังจากที่เอาเงินของคุณยายหมดบัญชีคุณยายถึงกับต้องไปขออยู่อาศัยกับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมา
โอ้โฮ
30-40 ปีแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของคุณยายพยุงนะครับวัย 90 ปีท่านนี้ตอนนี้ต้องมาอาศัยอยู่กับเพื่อนบ้านที่รู้จักกันอีกหมู่บ้านหนึ่งย่านไซม้าอำเภอเมืองนนทบุรีครับคุณยายเล่าให้ฟังว่าต้องมาอยู่กับเพื่อนคนนี้ก็เพราะว่าถูกหลานสาวแล้วก็สามีของหลานก็คือหลานเขยเนี่ย หิ้วปีกไล่ออกจากบ้านแบบไร้เยื่อใยทำให้ต้องดั้นด้นมาขอความช่วยเหลือกับเพื่อนเก่าที่สนิทกันมาเกือบ30 กว่าปีคุณยายพยุงเล่าที่มาที่ไปให้ฟังแบบนี้นะครับเดิมทีเนี่ยแกเป็นชาวนาอยู่ที่ฉะเชิงเทราไม่ได้แต่งงานแล้วก็มีครอบครัวนะครับมีพี่น้องร่วมท้องกันมา9คน ทุกคนตายหมดแล้วครับเหลือเพียงคุณยายคนเดียวจนคุณยายมาอาศัยอยู่กับหลานสาวที่คุณยายเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอยู่ย่านไซม้านะครับแล้วคุณยายก็ช่วยเลี้ยงลูกสาวและลูกชายของหลานสาวอีกทีหนึ่ง
อืม โอ้โฮ
ก็จะมีศักดิ์เป็นเหลนแล้ว
ค่ะ
เลี้ยงมาจนกระทั่งตอนนี้เหลนคนโตที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเรียนจบหมอ
โอ้โฮ
ส่วนเหลนคนเล็กที่เป็นผู้ชายยังเรียนอยู่ในชั้นมหาวิทยาลัย ก็คือเลี้ยงดูกันมา
ส่งเรียนหมดอะ
นะครับจนกระทั่งช่วงต้นปีที่ผ่านมาครับคุณยายบอกว่าคุณยายมีเงินเก็บประมาณ3.5 ล้าน ก็ตั้งใจจะเก็บเอาไว้ให้เหลนทั้งสองคนเนี่ยคนละ1 ล้าน
อืม
มันก็จะเหลือประมาณ1.5 ล้าน
ค่ะ
เก็บเอาไว้ใช้ช่วงบั้นปลายของชีวิต
อืม
คิดแบบนี้
ค่ะ
วันดีคืนดีครับหลานสาวกับหลานเขยมาบอกกับคุณยายว่าถ้ามีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารเยอะๆมันไม่ดีนะยายเดี๋ยวธนาคารมันล้ม
อืม
ก็เลยให้คุณยายเนี่ยถอนเงินออกมาแล้วก็เอามาใส่ไว้ในบัญชีของเหลนทั้งสองคน
อืม
เอ๊ะแล้วบัญชีเหลนก็ต้องฝากไว้ที่ธนาคารเหมือนกันไหมอะนะฮะแต่ก็ไม่เข้าใจคุณยายบอกตอนนั้นเนี่ยนะทำไมสมุดบัญชีของคุณยายกลับไม่มียอดเงินคงเหลือ1.5
ใช่
ล้านตามที่คุณยายตั้งใจเอาไว้
อ้าวในเมื่อจะให้เหลนคนละล้านใช่ไหมคะมันก็ต้องเหลือ
ใช่ มันควรจะต้องเหลือ1.5 ล้าน
ค่ะ
ที่ยายอยากจะเก็บเอาไว้ใช้ตอนแก่แต่เงินทั้งหมดมันไปอยู่ในบัญชีของเหลนคุณยายก็เลยเอ่ยปากทวงถามเรื่องนี้นะครับทำให้หลานสาวกับหลานเขยนะครับไม่พอใจเลย
อืม
หิ้วปีกคุณยายไล่คุณยายออกจากบ้านเมื่อวันอังคารที่ 28 ตุลาคมที่ผ่านมา แล้วก็ประกาศลั่นสั่งห้ามบอกอย่ากลับมาที่บ้านหลังนี้อีก
อืม
โอ้โห นี่
ใจร้ายจัง
ผู้มีพระคุณนะ
แล้วคุณยาย 90 แล้วนะคะ
เลี้ยงหลานมาจนหลานมีลูกก็เลี้ยงเหลนให้อีกด้วย ยายพยุงบอกเลยครับตอนนี้ นึกขึ้นได้ มีเพื่อนเก่าที่รู้จักกันชื่อว่ายายสุ
ค่ะ
ก็เลยเรียกแท็กซี่มาขออาศัยอยู่ชั่วคราวกับยายสุ พร้อมกับเอาทรัพย์สินที่ติดตัวมาให้นักข่าวดูนะค้รับ
โอ
พอจะมีเหลืออยู่แค่เท่านี้
ค่ะ
ชุดสร้อยคอทองคำนะครับตอนนี้มาอาศัยอยู่บ้านเพื่อนเก่าอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยแนะนำบ้านพักคนชราให้ที
อื้อฮือ
ที่ไหนก็ได้ที่พอจะได้มีที่ซุกหัวนอนที่จะได้มีชีวิตช่วงบั้นปลายชีวิตอยู่ที่นั่น คือคุณยายไม่ได้พูดถึงการจะเอาผิดหลานสาวอะไรเลยอ่ะ
ค่ะ
ขอเพียงแค่ว่าช่วยแนะนำบ้านพักคนชราให้ที
โถ
ฟังเสียงคุณยายพยุงหน่อยนะครับ
ก็ไม่อยากจะพูดอะไรนะคะ
ครับ
เพราะว่าเป็นที่จิตใจของเขา
ครับ
เขา ปรารถนาไม่รักเราไม่อยากให้เราอยู่เราก็ไม่อยู่ ก็แค่นั้นเองเราไม่มีอะไรที่จะไปมีข้อต่อสู้ให้หมดแล้วค่ะ
ครับอยากได้เงินคืนไหม
ก็อยากได้ค่ะอยากได้เอาไว้ใช้ชีวิตประจำวันที่ยังมีอายุอยู่ฉันก็ไม่รู้กฎหมายหรอก
ครับ
ก็สุดแท้แต่
ครับ
เขาให้ก็กิน
ครับ
เขาไม่ให้ก็ไม่กินพูดอย่างง่ายๆอย่างนี้นะคะ
ฟังแล้วก็ยิ่งสงสารคุณยายค่ะ ทีนี้ณตอนนี้เนี่ยคุณยายไปอยู่บ้านของคุณยายสุที่บอกนะคะ ก็คือเพื่อนอาศัยหลับนอนอยู่ที่นี่แหละค่ะ คุณยายสุเนี่ยก็อายุเยอะแล้ว 75 แล้ว เธอเล่าให้ฟังบอกว่าเธอกับยายพยุงเป็นเพื่อนบ้าน สนิทกันมาตั้งแต่สมัยอยู่หมู่บ้านที่นี่แหละค่ะ จนกระทั่งเขาย้ายตามหลานสาวไปอยู่หมู่บ้านที่ใหญ่กว่าหรูกว่า แต่ว่าไม่ไกลจากหมู่บ้านแห่งนี้ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอยู่ๆยายพยุงนั่งแท็กซี่มาหาที่บ้านตกใจเลย เล่าเรื่องให้ฟัง เธอบอกสงสารมากก็เลยให้อยู่ที่นี่ก่อนละกัน ทุกวันนี้ยายสู่เองก็อายุเยอะแล้วไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันก็ไปจ้างป้านีอีกคนนึงค่ะมาช่วยดูแล พาไปหาหมอหาข้าวหายาให้กิน เพราะว่าตัวของยายสุไม่มีครอบครัวหลานๆก็อยู่เมืองนอกค่ะ
ก็หนักใจกลุ้มใจแทนแกนะทำไมเขาร้ายอย่างนี้นะเราก็เห็นหลานเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆวิ่งเล่น กับหลานเราด้วยอะไรเงี้ยไม่น่าเลย แกเลี้ยงดูมาตั้งแต่หัวกำปั้นเนี่ยนะ ก็เสียใจด้วยนะ ก็ดีว่ามาเจอพิสูจน์นะพิสูจน์อยู่ตรงนี้ยังดีว่าเจอ เนี่ย จำบ้านได้แล้วก็จำคุณเล็กได้อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนทางด้านป้านีก็คือคนที่มาดูแลยายสุบอกว่าโห คือตอนป้านีให้สัมภาษณ์เนี่ยคุณผู้ชมร้องไห้ไปด้วยนะ บอกเจ็บใจจริงๆ ขนาดเธอนะไม่ได้เป็นญาติพี่น้องของยายพยุงอ่ะมันยังสะเทือนใจขนาดนี้อ่ะคนแก่อายุ 90 แล้วทำไมถึงทำกับคุณยายได้ลงคอค่ะ
เสียใจด้วยความสุดๆไม่ใช่เสแสร้งแกล้งทำ คนคนนี้ได้สัมผัสกับคุณยายแล้วรู้สึกว่าคุณยายเหมือนกับหนึ่งในชีวิตของพี่เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำนี่พี่ทำด้วยความ ออกมาจากขั้วหัวใจของพี่จริงๆ
ทั้งที่พี่ไม่ได้เป็นญาติเลยกับ
ไม่ได้เป็นญาติกับคนคนนี้เลย แต่พี่มีความรู้สึกว่าคนคนนี้เหมือน พ่อแม่บุพการีพี่คนหนึ่ง เขาไม่สมควรจะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้หรอก
จริงค่ะ ไม่สมควรจะมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ คุณยายวัย 90 ปีแล้ว บั้นปลายของชีวิตเนี่ยก็คงอยากจะอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ท่านผู้ว่าเมืองนนท์หรือว่าฝ่ายปกครองหรือว่าพม.เข้าไปช่วยเหลือคุณยายพยุงด้วยค่ะ
ครับ ฝากไปถึงหลานด้วยนะฮะถ้าดูข่าวอยู่นะครับก็อยากให้มาขอโทษคุณยายเข้ามาพูดคุยกันแล้วถ้าเป็นไปได้นะผมอยากให้คืนเงินจำนวนที่คุณยายเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้
ใช่ ใช่
นะเขาเลี้ยงดูเรามานะต้องกตัญญูนะครับคุณผู้ชม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ